มาดูอีกหนึ่งเรื่องราวค่ะก็ยังอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดยะลานะคะโดยจังหวัดยะลาค่ะจัดการประชุมค่ะในเรื่องของยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะซึ่งได้มีการประชุมผ่านทางระบบซูมค่ะ วันนี้ค่ะที่ห้องประชุมศรียะลาศาลากลางจังหวัดยะลาอำเภอเมืองยะลาจังหวัดยะลาค่ะนายพิรมนินทยาผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านการประชุมค่ะผ่านทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์อย่างโปรแกรม Zoom แล้วก็รูปแบบปกติค่ะที่ห้องประชุม สามศูนย์หนึ่ง ตึกบัญชาการหนึ่งชั้นสามทำเนียบรัฐบาลโดยมีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานกรรมการยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้พร้อมด้วยพลเรือตรีสมเกียรติผลประยูรเลขาธิการสอบต.หัวหน้าส่วนราชการและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมในครั้งนี้ค่ะทางด้านของพลเรือตรีสมเกียรติผลประยูรนะคะก็ได้รายงานค่ะถึงการติดตามข้อสั่งการในเรื่องของการขับเคลื่อนโครงการตำบลมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนเพื่อที่จะขจัดความยากจนความคืบหน้าการช่วยเหลือและพัฒนาแรงงานในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้การเพิ่มทักษะทางการเรียนรู้ภาษาไทยในกลุ่มเป้าหมายเด็กอายุ สองถึงห้า ปีค่ะรวมไปถึงความคืบหน้าการแก้ไขปัญหาการระบาดของโรคใบร่วงชนิดใหม่ในยางพาราพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้และการพัฒนาศักยภาพด่านศุลกากรชายแดนไทยมาเลเซียด้วยค่ะทั้งนี้นะคะรองนายกรัฐมนตรีได้มอบนโยบายแล้วก็ชี้แจงการดำเนินงานพร้อมทั้งขอให้สอบต.ร่วมกับกระทรวงมหาดไทยติดตามการทำงานอย่างจริงจังค่ะแล้วก็ขอขอบคุณทุกหน่วยงานที่ได้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ร่วมกันแก้ไขปัญหาจนเกิดความสำเร็จนั่นเองค่ะ